สวัสดีครับผม Tle Fantasy นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันนั่นเองนะครับซึ่งใน part ก่อนนะครับเราก็ได้ทำการอัปเกรดบ้านนั่นเองนะแล้วเราก็สร้างจุดชมวิวมานั่นเองนะครับนี่เห็นไหมทุกคนที่ผมยืนอยู่นั่นเองนะครับซึ่งใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้บนตัวไอข้างบนนี้นะแล้วซึ่งวันนี้นะครับผมก็คิดไอเดียออกได้นะครับซึ่งผมจะสร้างบ้านใหม่นั่นเองนะก็คือบ้านใต้น้ำนั่นเองนะครับซึ่งผมจะไม่ได้ไปสร้างที่ไหนหรอกนะก็คือสร้างข้างใต้บ้านผมเลยนะครับไม่รู้ว่ามันจะสร้างออกมาได้ดีหรือเปล่านะก็รอรับชมกันได้เลยนะครับโอเคนะครับก็ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปรับชมคลิปก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับโอเคไป โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพามาดูบ้านคร่าวๆก่อนเลยนะซึ่งบ้านใต้น้ำเนี่ยผมจะสร้างตรงนี้เลยนะครับแต่ทรายตรงเนี้ยแล้วก็ดินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะสร้างบ้านใต้น้ำได้นะครับเราก็จะต้องทุบทรายตรงนี้ออกนะแล้วก็ดินด้วยนะครับก็ดีเลยนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ทรายเนี่ยในการทำกระจกนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราจะคราฟพลั่วกันก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาไปขุดดินนั่นเองนะโอเคเอาประมาณสักสองอันเลยนะครับนี่จัดไปหนึ่งเออเหมือนว่าไม้แท่งจะหมดนะแล้วก็คราฟไปอีกหนึ่งนะเอออยู่ไหนเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมขอกะก่อนนะว่าบ้านผมจะทำประมาณไหนแล้วกันเออแต่ผมจะไม่ทำเกินไอเสาบ้านแล้วกันนะนี่ประมาณสักตรงนี้แล้วกันแต่ก็ต้องขุดทรายเยอะเลยโอ้โหแป๊บหนึ่งจะขุดไหวไหมเนี่ยมา จัดเลยครับโอ้โห ไม่น่าจะไหวนะทุกคนเดี๋ยวผมขอต่อบล็อกแล้วก็ขุดดีกว่าเพราะว่าถ้าขุดใต้น้ำเนี่ยมันขุดไม่ได้นะนี่โอเคประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมขอเร่งเวลาคลิปไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าอาจจะใช้เวลาขุดทรายสักนิดหนึ่งนะโอเคไว้เจอกันตอนที่ผมขุดทรายเสร็จเลยแล้วกันนะครับโอเคไป
One hour later.
นี่นะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการขุดทรายตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะพอดีหรือเปล่าแต่ก็เดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลังนะครับถ้ามันไม่พอดีนะมาเดี๋ยวเรามาเผาทรายกันก่อนนะเพื่อที่จะเอาไว้ทำกระจกนั่นเองนะครับโอเคระหว่างรอนะครับเราจะมาสร้างทางลงกันนั่นเองนะเอิมทางลงประมาณไหนดีวะทางลงผมคิดว่าทำไว้ประมาณตรงต้นไม้ละกันนี่ตรงนี้ละกันนี่นะอาจจะลงไปอย่างนี้เลย เออผมจะไม่ทำลึกแล้วกันนะเพราะว่าถ้าทำลึกเนี่ยผมว่าน่าจะยากเลยนะมันต้องใช้ของค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ นี่ประมาณนี้แล้วกันเออผมว่าลึกอีกหน่อยแล้วกันเนาะ นี่ประมาณนี้แล้วกัน แต่ผมก็ต้องขุดดินออกอีกสองชั้นนะ เพื่อที่จะให้มันเห็นใต้น้ำนะครับ นี่เดี๋ยวก็ค่อยทำแล้วกัน ค่อยขุดแล้วกันเนาะ เพราะว่าอาจจะใช้เวลานานเลยนะครับในการขุดนะ มาเดี๋ยวเราจะเคลียร์ข้างในก่อนนะครับ มาเดี๋ยวผมขอใช้เวลาเคลียร์สักแป๊บหนึ่งนะครับ
Two thousand years later.
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็เคลียร์ดินแล้วก็ทรายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการใส่กระจกเข้าไปนะ ซึ่งผมว่าผมจะทำสักประมาณสองชั้นแค่นี้พอแล้วกัน แต่คือมันมันจะนี้เกินไปไหมอุ้ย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 น้ำน้ำน้ำจะจมน้ำตายแล้วครับ <laughs> ผมว่ามันจะสั้นเกินไปหรือเปล่า ถ้ามันสั้นเกินไปเนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะค่อยขุดลงไปชั้นที่สามแล้วกันนะ เพราะว่าผมก็ดูว่ามันสั้นๆเกินนะ แต่คือต้องเคลียร์ทรายตรงนี้ออกอีกนะครับ แล้วก็ดินนะ ถ้าผมจะขุดเนี่ย คือมันต้องขุดทรายค่อนข้างที่จะนานมากเลยนะ แค่ผมเคลียร์แค่ตรงนี้เนี่ยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขุดแค่ข้างในก่อนละกัน โอเค เดี๋ยวเราจะทำการใส่กระจกเข้าไปก่อนนะครับ นี่เราก็หลอมกระจกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปใส่กระจกกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ข้างนอกแล้วกัน เพราะว่าถ้าใส่ข้างในเนี่ยเดี๋ยวจมน้ำตายนะ นี่ใส่เข้าไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่เหลือแต่ตกแต่งข้างในนะ เดี๋ยวทำไมน้ำมันอยู่ข้างในเหมือนเดิมอะอย่าบอกนะ ผมต้องเคลียร์น้ำออกด้วยอะโอ้สวยแล้วครับ ผมต้องเคลียร์น้ำออกเหรอ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ทางออก ทางออกอยู่ไหน โอ้โห เกือบละ เกือบละ แป๊บนะ แป๊บนะ ผมไม่มีฟองน้ำด้วย ต้องใช้บล็อกต่อแล้วก็ขุดออกแล้วครับ ขอเวลาเคลียร์น้ำสักแป๊บหนึ่งนะ อาจจะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการเคลียร์ดินแล้วก็ทรายออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งผมก็มาคิดดูอีกทีว่าผมขุดทรายออกเลยแล้วกันนะ เพราะว่าผมจะทำบ้านทั้งหมดเนี่ยสามชั้นนั่นเองนะ นี่ไม่ใช่สามชั้นแบบเป็นตึกอย่างนั้นนะ เออ ก็คือสามชั้นหมายถึงว่าแบบขุดลงมาสามบล็อกดินนั่นเองนะซึ่งถ้าสองบล็อกเนี่ยผมว่าผมจะติดไฟข้างบนนี้ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยขุดดินลงมาอีกชั้นหนึ่งแล้วก็สร้างเป็นอีกชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปตกแต่งพื้นนะ ส่วนของตกแต่งในบ้านผมก็ว่าจะเอาไว้ part หน้าละกันเนาะ เพราะว่ามันอาจจะใช้เวลาตกแต่งที่จะนานนะ part หน้าเนี่ยผมอาจจะไปหาปะการังมาใส่ข้างหน้าบ้านนะครับ เพื่อที่จะให้มันสวยขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวเรามาตกแต่งบ้านสักนิดนึงนะครับ ผมคิดว่าผมจะใช้บล็อกไม้อันนี้ปูพื้นละกันนะครับ เพื่อที่จะให้มันสวยนะ มาเดี๋ยวเราจะลองใส่ดูก่อนครับว่ามันจะสวยหรือเปล่า ก่อนอื่นเราต้องขุดบล็อกหินออกก่อนนะ เดี๋ยว part หน้าเนี่ยผมว่าจะเอาพวกเตียงพวกชั้นวางของพวกอะไรอย่างงี้มาใส่ด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยผมใช้เวลาเคลียร์ตรงนี้ก็ประมาณชั่วโมงแล้วนะ เออ ไม่ถึงหรอกประมาณ สี่สิบ กว่านาทีได้นะ เออ ก็นานอยู่นะครับ กว่าจะขุดได้นะ เพราะว่าต้องขึ้นขึ้นลงๆนะครับ เพราะว่าผมไม่มีหมวกดำน้ำนะ โอเคครับ มาเดี๋ยวเราจะทำการใส่ไม้ไปเลยนะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไม่ได้ ผมต้องขุดตรงนี้ออกด้วย เราจะทำขอบให้มันเป็นไม้ด้วยนะ โอเคครับ ก็ใส่ไม้ไปเลย นี่ประมาณนี้ ปึ๊บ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  โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ใส่เป็นอย่างนี้ นี่ พอไหมเนี่ย อย่าบอกนะไม่พอเนี่ย ต้องไปขุดไม้มาใหม่ เอ้ยไม่ใช่ ต้องไปตัดไม้มาใหม่อีกนะ โอ้โห ไม่น่าพอครับ นั่นไง ว่าแหละ ไม่เหลือไม้เลยว่ะทุกคน เหลือแค่สามบล็อก <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปตัดสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวขอไปตัดไม้สักแป๊บหนึ่ง ก่อนจะไปตัดขอไปนอนสักแป๊บ นู่นผมจะไปตัดตรงนู้นเลย ที่เดิมของเรา โอเค มา โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไม้สักแป๊บหนึ่งนะ อาจจะใช้เวลานานสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม้ต้องใช้เยอะเลย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เราตัดไม้เสร็จแล้วก็ทำพื้นบ้านเลยนะครับ โอเค ไป
Uh.
เฮ้ย ทุกคน ระหว่างตัดไม้ผมเจอสเกเลตันดำน้ำได้ด้วย แล้วก็ไม่จมน้ำตายด้วยนะ เฮ้ย เดี๋ยวนี้เขาปรับใหม่แล้วเหรอ หรือว่ามันเป็นอยู่แล้ววะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคครับ ขวานพัง พอแล้ว แค่นี้พอนะ มา เรากลับบ้านเลย ฟืบ ถึงบ้านแล้ว โอเคครับ มา เดี๋ยวเราจะทำพื้นต่อเลยนะ โอ้โห ใช้เยอะจริงๆไม้นี้ เอาจริงมัน มันเปลืองมากครับ แต่คือผมชอบลายไม้อะ เออ ผมไม่ชอบไม้แบบที่คราฟสำเร็จรูปนะ มันไม่ค่อยสวยนะ นี่ ใส่ไปอย่างนี้เลย นี่ยังสวยครับ เออ เดี๋ยวบันไดอะไรค่อยตกแต่งทีหลังแล้วกัน ตอนนี้คืออุปกรณ์น้อยมากครับ เออ พวกของตกแต่งจนมากครับผม ผมก็เลยต้องทำแบบนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ เออ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันจะสวยแค่ไหนนะ นี่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ เดี๋ยวผมขอไปติดไฟข้างในเพื่อให้มันดูสว่างแป๊บหนึ่งนะ ขอถ่านหน่อย โอเค มีถ่านอยู่แล้ว แล้วก็คราฟไฟก่อน ประมาณนี้น่าจะพอ โอเค ขอติดสี่มุมเลยละกัน นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ส่วนตรงกลางบ้านก็ติดด้วยนะ เพื่อที่จะให้มันสว่างนะ นี่โอเค ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกก่อนว่ามันสวยขนาดไหน นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ บ้านของเรานะครับ โอเค เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะมาตกแต่งข้างในกันนะ ซึ่งของตกแต่งผมก็จะไปหามาไว้แล้วกันนะ เพราะว่ามันอาจจะใช้เวลาหาค่อนข้างที่จะนานนะครับ ผมว่าจะไปหาปะการังด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าแถวนี้ ผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ มีแต่สาหร่ายนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ เออ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใน part หน้าละกันนะ เรามาตกแต่งบ้านกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเค ถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใน part หน้านะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย